สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงหมากนะครับ ก็เริ่มร่อยหรอลงเยอะแล้วนะ เพราะว่ามีนี่ก็มาจากจังหวัดนครพนมนะ จะเอาไปลงที่นครพนมพันห้าร้อยต้นนะนะครับก็กำลัง กำลัง อ่านะครับ ก็วิ่งไปนครพนมนะฮะ ตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่มองหาหมากนะฮะก็ลองดูนะว่าตอนนี้นะ ขนาดไซส์ขนาดนี้เลยครับ มีอยู่ประมาณสัก เอ่อประมาณสักสามหมื่นต้นเนาะประมาณนะกะเข้าๆอยู่ประมาณสามหมื่นต้นนะครับ ไซส์ก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะฮะ ก็เราก็จะคัด เราก็จะคัดต้นสวยๆเนี่ย โอ้อันนี้อันนี้เนี่ยทางนี้ทางนี้นะครับเดี๋ยวดูดูทางนี้นะครับ เนี่ยต้นสวยๆนะครับ คัดแบบนี้มาให้ เพื่อนๆเวลาจะส่งนะครับ นะฮะ หมากนี้ก็คือสามารถยกแบบนี้ได้เลย เวลาเราไปปลูกเนี่ย เราสามารถ ถือหิ้วไปแบบนี้เลย แล้วปลูกลงดินได้เลยครับ ไม่เขาเรียกว่าไม่กระเทือนพวกรากพวกอะไรนะ อ๋อเนี่ยนะก็ ก็ไซส์สูงอยู่ที่ประมาณ เท่าเอวผมแล้วครับ ประมาณเอว ซึ่ง ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะต้องการก็มา มารับเองได้เลยนะครับ มารับเองได้เลยตอนนี้ก็มา มีพอสมควรแล้วนะครับ พร้อมที่จะปลูกเลยครับไซส์นี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอถือกล้องนิดนึง อ่านะฮะพี่กบก็ทำทำตลาดหมากนะครับอ่าให้กับเอ่อคุณเอ่อเกษตรกรชาวอำเภอเขาชะเมาเนี่ยที่เพาะพันธุ์หมากนะครับ ซึ่งก็ อ่าถ้าหากว่ารับจำนวน หนึ่งพัน ต้นขึ้นไปเนี่ยก็นะ ก็มารับเองได้เลยนะมาขนเองได้เลยไซส์อยู่ที่ต้นละสิบบาทนะครับ ตอนนี้รับไปเลยนะฮะต้นละสิบบาทเนี่ยก็ ใครต้องการนะแค่ไหนอย่างไรเนี่ยก็ลองดูนะครับ รับ หนึ่งพัน ต้นขึ้นไป รับไปเลยครับต้นละสิบบาทครับไซส์สวยๆแบบนี้ครับ คิดว่าเดือนนี้น่าจะร่อยหรอลงไปเยอะนะฮะมีเพื่อนๆทยอยมารับแบบนี้ มีทุกวันเลยครับวันละ สองสามพัน ต้น สี่พัน ต้นนะมีทุกวันเลยครับเพื่อนๆครับ หมากปีนี้ก็ถือว่า เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่มีการส่งออกในอันดับที่เจ็ดของ ของบรรดาเกษตรสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์เกษตรของไทยเรานะครับในปีหกสี่นี้ อยู่ที่อันดับเจ็ดนะฮะเป็นสินค้าที่ส่งออกนะคือหมากหลายๆท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชที่อยู่ นานนมกับคนไทยนะ หมากในตลาดอินเดียจะค่อนข้างจะ มีผู้บริโภค จำนวนมากนะฮะแล้วก็ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุดิบในการผลิต นะผลิตอย่างอื่นนะที่เกี่ยวเรื่องของอุตสาหกรรม นี่ครับ หมากที่โดนแดดนะฮะใบก็จะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเขา มีการคุ้นชินกับพวกแดดพวกอะไรแล้วฮะไม่ต้องกังวลนะครับ บางจุดก็จะ ใบจะเขียวนะฮะเข้มขึ้นนะเพราะว่าจุดตรงนี้ เป็นจุดที่ วางไว้บนดินเลยครับ เวลาเราจะขนเราก็ต้องแซะรากออกนะครับ ดิน รากของหมากเนี่ยมีการแทงลงดินด้วยนะฮะตรงตรงนี้นะครับ ใบจะเขียวกว่านะถ้าหากว่าอยู่บน ผ้าใบนะใบจะออกเหลืองๆนะแล้วเขาโดนแดดด้วยครับ เพื่อนๆลองดูนะผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ โคน อวบสวยมากเลยครับ เนี่ยฮะนิ้วนะนิ้วหัวแม่มือนะ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคร่าวๆสำหรับผู้ที่สนใจอยากปลูกหมากและมองหาพันธุ์หมากอยู่ เนาะก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม คลิปของเรามาตลอดนะก็ สนใจอย่างไรก็ติดต่อ ใต้ลิงก์นะครับหรือเบอร์โทร ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ